ซื้อส้ม5ผล ผลละ3 บาท ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดนะ
ตอบข้ององูครับ
อะไรกันวลาเทพ โจทย์ง่ายๆแค่นี้เธอยังตอบผิด ครูคงให้เธอขึ้นป.4 ไม่ได้หรอกนะ
ก็ถูกแล้วนี่ครับครูโจทย์เขาให้ตอบข้อที่ถูกที่สุด ซื้อส้ม5ผล จ่าย12 บาท ก็ถูกที่สุดแล้ว ข้ออื่นแพงกว่าทั้งนั้นเลยครับ
ครูจะให้พวกเธอแต่งประโยคโดยมีคำว่า handsome อ่ะ ช่วยกันคิดได้เลย
โอเคครับ เสร็จแล้วครับครู
โอเคจ้า เดี๋ยวนะ พวกเธอเขียนอะไรเนี่ย
ต้มกระดูกหมูไว้หลังบ้าน ลืมเบิงหมาคาบไปแหนซ้ำ
โอ๊ย